อนิเมะเรื่อง Attack on Titan ซีซั่นที่ หนึ่ง ตอนที่ ยี่สิบห้า ฉากการไล่ล่าและจับกุมไททันหญิง ผู้ที่เป็น spy ที่แฝงตัวเข้ามาและเป็นเบาะแสสำคัญ ก่อนจะไปรับฟังฝากกดไลค์กดติดตามกันคนละหนึ่งตุ่มด้วยนะครับ ภายในตัวเมืองที่เต็มไปด้วยฝูงชน บ้านเมืองพังทลายเสียหายจากการวิ่งไล่จับของสองไททัน ถึงแม้แอนนี่จะถูกต้อนจนจนมุม แต่ก็ยังสามารถต่อกรกับไททันจู่โจมจนบาดเจ็บสาหัส และหาหนทางหนี ยิ่งเพิ่มความเครียดแค้นของเอเลนที่มีต่อเหล่าไททัน และระเบิดความโกรธออกมาจนสุดขีด จนมีเพลิงลุกไหม้ขึ้นมาจากในตัวของไททัน ส่งผลทำให้ไททันจู่โจมมีความรวดเร็วและเข้าต่อสู้อย่างบ้าคลั่งเพื่อหยุดยั้งแอนนี่ และสุดท้ายก็สามารถจับกุมแอนนี่ได้สำเร็จด้วยฝีมือของมิคาสะ แต่ถ้าหากแฟนๆ Attack on Titan ได้เคยอ่านมังงะในตอนที่ สามสิบสาม จะพบว่าเอเลนนั้นถูกแอนนี่โจมตีจนไททันจู่โจมไม่สามารถต่อสู้ได้ และรีบตรงไปยังกำแพงโดยทันที ก่อนจะถูกมิคาสะหยุดยั้งเอาไว้ได้ทัน ใช่แล้วครับ ฉากที่เอเลนเปิดโหมดบ้าคลั่งหรือ Berserk นั้น เกิดจากฝีมือของทีมอนิเมะ และไม่เคยเกิดขึ้นในมังงะ ที่ใส่เพิ่มเข้ามาเพื่อเพิ่มอรรถรสและจุดไคลแม็กซ์ของเนื้อเรื่องในตอนจบของซีซั่นที่ หนึ่ง ให้ดูน่าตื่นเต้นและเร้าใจมากยิ่งขึ้น ถึงแม้จะมีชาวต่างชาติหลายคนติในเรื่องที่เพิ่มฉากนี้ขึ้นมาทำให้หลายคนเข้าใจผิดในเรื่องพลังของไททันจู่โจม แล้วเพื่อนๆล่ะคิดเห็นยังไงกับฉากที่ถูกเพิ่มขึ้นมา สนุกตื่นเต้นไปกับฉากนี้ หรือคิดว่าไม่ควรเพิ่มฉากนี้ขึ้นมา และทำตามเฉพาะในต้นฉบับ